WWD ค่ะ สื่อใหญ่ระดับโลกนะคะ เกี่ยวกับวงการแฟชั่น หรือที่หลายคนเนี่ยเรียกกันว่า The Bible of Fashion ค่ะ ได้มีการออกมาพูดถึงชื่อเสียง แล้วก็อิทธิพลของเจนนี่BLACKPINK แน่นอนว่าเจนนี่BLACKPINK เนี่ยใครๆก็รู้จักกันดีค่ะ ในฐานะที่เธอเองเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ปก็คือ K-pop BLACKPINK นั่นแหละค่ะ แน่นอนว่าเธอคนนี้เป็นคนที่มีอิทธิพลแฟชั่นมาอย่างยาวนานแล้วค่ะ โดยเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของ Chanel เลย คนสุดท้ายที่ Karl Lagerfeld เนี่ยเขาได้คัดเลือกมา และล่าสุดตอนนี้บอกเลยว่าเธอคือหน้าตาของ Calvin Klein ปีนี้เนี่ยเธอเองสร้างชื่อเสียงด้านความสร้างสรรค์บนท้องถนนด้วยการออกแบบงานร่วมกับ ซี เค ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเปิดตัวไปในเดือนพฤษภาคม แล้วก็ขายหมดเกลี้ยงภายในไม่กี่นาทีนะคะ โพสต์เดียวของเธอเนี่ยเกี่ยวกับคอลเลกชันเนี่ยเหมือนว่าคอลเลกชันเดียวนะคะมีมูลค่าสูงถึง สองจุดหนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐเลยค่ะ ในขณะที่แคมเปญสำหรับแบรนด์ของเธอเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้ Media Impact Value เนี่ยหรือว่า เอ็ม ไอ วี นะคะอยู่ที่ หกจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐเลยค่ะ ต้องบอกว่าเจนนี่เนี่ยเปิดตัวแคมเปญ Chanel สอง แคมเปญในปีนี้นะคะ โดยก็เป็นเครื่องประดับอย่าง Coco Crush แล้วก็ในช่วงในเดือนมกราเนาะ ส่วนกระเป๋าก็เป็น Chanel ยี่สิบสองอะไรค่ะ ซึ่งเอ่อเปิดตัวในเดือนน่าจะเป็นเดือนมีนาคมคุณผู้ชมค่ะ แน่นอนว่าส่วนการปรากฏตัวใน Paris Fashion Week ของเธอเนี่ยสามารถสร้างรายได้ สี่จุดห้า ล้านเหรียญใน เอ็ม ไอ วี เลยนะคะ เพียงอย่างเดียวเลยค่ะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของยอดรวมทั้งหมดเลย ซึ่งมันก็มีอิทธิพลมากๆนะคะ ตัวเธอก็คือแบบว่าหลายคนรู้จักเธอเป็นอย่างดีอยู่แล้ว และต้องบอกเลยว่าสำหรับการแสดงของ Chanel ในเดือนกุมภาพันธ์ที่เธอเปิดตัวนะคะ สวมชุดแบบว่าวินเทจของ Lagerfeld นะคะ แล้วก็ตามด้วยการเดินพรมแดงที่เมืองคานส์ค่ะ เพื่อเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง The Idol ทางช่อง H เอ่อ H A เป็น เอช โอ บี แน่นอนค่ะว่าหลายคนก็ติดตามนะคะ ซึ่งเป็นการแสดงครั้งแรกของเธอด้วย ในขณะที่เธอเนี่ยติดอันดับรายชื่อในเว็บไซต์ของต่างประเทศนะคะ เอ็ม ไอ วี อันเนี้ยคือปรากฏชื่อของเธอด้วยว่าตัวของเธอเองเนี่ยสร้างรายได้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ล้านดอลลาร์นะคะใน เอ็ม ไอ วี เลยอ่าทั้งหมดนี้เลยค่ะบอกได้เลยว่าเธอเนี่ยคือคนที่ทรงอิทธิพลของแบรนด์ที่ก้ามข้าวผ่าเอ่อก้ามผ่านแบบแนวเพลงที่ชอบได้ แม้ว่ามีความหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยก็ตามนะคะแรงบันดาลใจเลยค่ะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเธอบอกอย่างเงี้ยเธอบอกว่าฉันเนี่ยเป็นแฟนแท้ของยุค แปดสิบ เก้าสิบ เจ็ดสิบ เลยแล้วก็ทุกอย่างเลยสาวเจนนี่ค่ะมีการบอกกับ WWD นะคะหลังเวทีงาน Chanel Paris Fashion Week เนี่ยบอกว่า สิ่งที่ฉันทำเนี่ยไม่ได้เจาะจงอยู่สิ่งเดียวนะ เราทุกคนล้วนเกี่ยวกับการสร้าง visual ที่เข้ากับเพลง แล้วก็สิ่งที่ฉันใส่เนี่ยจะต้องสอดคล้องกันด้วย ดังนั้นทุกอย่างจึงเข้ามามีบทบาทสำหรับฉันหมดเลย ผู้หญิงสามารถเป็นผู้ทรงพลังได้ เมื่อรู้ว่าเสียงของตัวเองมีค่า และรู้คุณค่าของตัวเอง โดยเฉพาะในวงการของฉันเนี่ยการมั่นใจในในตัวเองเนี่ยคือเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การเชื่อมั่นในตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราจะทรงพลังเมื่อเรามีอิสระในการสร้างสรรค์แล้วก็ทำในสิ่งที่ต้องการ ถือว่าเธอเองค่ะเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีอิทธิพลมากๆในยุคปัจจุบันเป็นอีกหนึ่งคนแล้วค่ะ